ไม่ ไม่มีทางหรอก จะไม่ให้พวกแกหรอก
เฮ้ย อยู่เดี๋ยวนี้นะ เจ้าพวกองค์การช็อกเกอร์ ฉันนี่แหละ จะเป็นคนปราบอาธรรมอย่างพวกแกเอง
คุณมาสไรเดอร์ มาสไรเดอร์ช่วยผมที เฮ้ย คุณมาสไรเดอร์ ช่วยผมก่อน
ถ้าจะวิ่งหนีมาไกลขนาดนี้ สมควรแล้วที่ได้รับเหรียญวิ่งกลับ
Rider Virtual Run ให้คุณได้วิ่งสะสมระยะกับ มาสค์ไรเดอร์ทุกยุค พร้อมรับเหรียญที่ระลึกครบรอบ ห้าสิบ ปี และของพรีเมียมสุดพิเศษอีกมากมาย สมัครได้ที่ run dot dess club dot com ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กี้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 ไม่เป็นแล้วช็อกเกอร์ไปวิ่งอะไรเนี่ยรันดีกว่าว้าว